สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน พบพ้อกับช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดน พี่น้องจ้า พบพ้อกันมื้อนี้กะอยู่ท่งไฮ่ท่งนาคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย ฝนตกแล้วจ้า มีน้ำมีหนองแล้วเด้อค่ะ มื้อคืนนี้ตกเบิดคืนพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศโลดค่ะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนจ้า บ่มีแสงแดด คิดว่าพายุเข้าอีกแท้ๆ ล่ะจ้า เอาเข้ามาโลดค่ะ ตกมาให้ท่งไฮ่ท่งนา ให้ข้าวในนามีได้ชีวิตชีวาแน่เนาะค่ะเนาะ บ่ได้ตายแล้ง ทางใดเป็นจั่งใดก็อย่าลืมเม้นใต้คลิปมาเว้ามาฝากในตอนนี้เด้อจ้า ฝนตกบ่ จ่อมื้อจ่อเว็นแล้วจ้า มื้อนี้วันที่ 30 สิงหาคม 2566 มื้อเฮงมื้อปังมื้อดังมื้อรวยจ่อเข้ามาแล้วเด้อค่ะ ผู้ใดมีแนวทางอยากวางในช่องเนาะค่ะ บ่ว่าจะเป็นสูตรหวยคำนวณ ความฝันแม่นๆ เลขมีที่มา เลขผีบอก หรือว่าเลขบอกบุญ สามารถแอดไอดีไลน์มาเว้ามาฝากมาต้อนได้เลยจ้า เป็นไอดีไลน์ส่วนตัวของสาวบ้านนาเด้อค่ะ เป็นไอดีไลน์ส่วนตัวสามารถแอดมาได้โดยตรงเลยจ้า นี่เด้อค่ะ เป็น QR code สาวบ้านนาไม่มีไลน์กลุ่มจ้า มีแต่ไลน์ส่วนตัว ทักมาเว้ามาฝากมาต้อนได้เลยจ้า คลิปนี้เป็นตัวเลขของพุ้นล่ะค่ะ คนฝันแม่นทั้งเอฟซีร้อยเอ็ดพี่น้อง ในความเป็นจริงแล้วงูขึ้นรถพี่น้อง เพิ่นก็เลยนำทะเบียนรถไปซื้อ ซื้อฉลากกินแบ่งไว้ก็คือลอตเตอรี่นั่นล่ะจ้ะ ลอตเตอรี่เนาะ ทะเบียนรถเพิ่นน่ะ 8723 แต่เพิ่นไปซื้อน่ะ 723 เป็นสามตัวท้ายฉลากกินแบ่ง ตกกลางคืนมาเพิ่นฝันพี่น้อง เพิ่นมาเว้าความฝันสู่ฟัง เพิ่นฝันว่าพี่น้องป้องปายที่อยู่ทางชลบุรี หรือเป็นพี่น้องที่รู้จักกันมาเยี่ยมมายามหลายปีแล้วเด้อจ้ะ บ่เคยมาเยี่ยมมายาม มาเยี่ยมมายามเพิ่น เพิ่นว่าฝันจั่งซี้จั่งใดเพิ่นก็มีโชคแท้ๆ เพิ่นเคยฝันแบบนี้ แล้วแฟนเพิ่นน่ะ ฝันในคืนเดียวกัน ฝันว่าถูกตำรวจจับ เพิ่นว่าจั่งใดก็ถูกแท้ๆ ล่ะสาวบ้านนา ถ้าฝันว่าถูกตำรวจจับนี่ว่าซั่น เพิ่นฝากต้อนพร้อมจ้า เป็นเลขสูตรหวยคำนวณ เป็นเลขวิ่งตัวเดียวโคโลแข็งๆ เด้อ แฟนเพิ่นเป็นคนเฮ็ดจ้าสูตรนี้ งวดว่างหั้นเพิ่นก็บอกสาวบ้านนาอยู่จ้า วิ่ง 7 ตัวเดียว 7 ผัดมาทั้งบนทั้งล่างค่ะ งวดว่างหั้น เลขวิ่งเพิ่นแตกพี่น้อง เข้ามาหลายงวดติดแล้วเด้อจ้า เลขวิ่งตัวเดียวเพิ่นนี่ งวดนี้เพิ่นก็ให้มาจอบมาเบิ่งค่ะ สำหรับสายวิ่ง งวดนี้ในงวดวันที่ 1 กันยายน 2566 นี่ วิ่ง 2 ตัวเดียวเม็ดเดียวแข็งๆ โคโล บนล่างเด้อพี่น้องจ้า วิ่ง 2 ตัวเดียวโคโลแข็งๆ จ้า หรือพี่น้องแฟนช่องเอฟซีคิดว่าจั่งใดจ้า สำหรับความฝันที่เพิ่นซื้อสลากกินแบ่งมาแล้ว เพิ่นฝันแบบนี้ แต่ทุกครั้งที่เพิ่นฝันว่าพี่น้องมาเยี่ยมมายามนี่ เพิ่นสิมีโชคสิหมานเด้จ้า ทุกครั้งที่เพิ่นฝัน แล้วแฟนเพิ่นก็มาฝันคืนเดียวคือโดนตำรวจจับ ก็ถือถูกตำรวจจับ คิดว่าจั่งใดก็เพิ่นถืกแท้ๆ ล่ะค่ะ ฉลากกินแบ่งนี่ เพราะว่าเพิ่นฝันแม่นเด้จ้า โดนๆ เพิ่นสิฝันอีกเทื่อหนึ่ง สำหรับเอฟซีทางร้อยเอ็ดนี่ก็ได้ เพิ่นบ่ฝันโดนแล้วจ้า แต่ว่าเพิ่นนี่สิมีโชคมีหมานตลอดเด้อ จากการเสี่ยงโชค เพิ่นมักซื้อเลขจ้า มักซื้อเลขคือสาวบ้านนานี่ล่ะพี่น้องจ้า หรือว่าผู้ใดเนาะค่ะ ตีความฝันเพิ่นจั่งใดกะลองเม้นใต้คลิปมาเว้ามาฝากมาต้อนเบิ่งเด้อจ้า สาวบ้านนากะจะพิจารณาเบิ่งค่ะ สำหรับตัวเลขและแนวทาง เอามาฝากมาต้อนให้เป็นแนวทางเด้อค่ะ ความฝันสิแม่นบ่แม่นอยู่ที่ตัวความฝันและความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นเด้อพี่น้องจ้า พิจารณาหลายๆ ก่อนสินำไปลงทุนจ้า ตัวเลขมีเข้ามีหลุด งวดนี้หวยสัญจรพี่น้องเบาได้เบาค่ะ คิดหลายๆ ก่อนสินำไปลงทุนจ้า ทุกการลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้อง เงินทองมันแฮ่งของหายากจ้า ต่อยไว้บาท 2 บาทพอได้ลุ้นก็ได้ สำหรับผู้ใดทุนน้อยเนาะ กะอย่าสะหวังว่าอยากได้ของเพิ่นหลายจ้า ทุกอย่างแล้วขึ้นอยู่กับดวงพี่น้อง ดวงล้วนๆ โลดจ้า สาวบ้านนาเชื่อคักก็คือเรื่องดวงนี่ล่ะจ้า เอาค่ะ จะทวนตัวเลขให้ฟังอีกครั้งหนึ่ง สำหรับตัวเลขคนฝันแม่นๆ เนาะ เลขที่เพิ่นไปซื้อฉลากกินแบ่งก็คือลอตเตอรี่นั่นก็คือ 723 แล้วเพิ่นเอามาฝันเด้อพี่น้อง ทะเบียนรถที่งูขึ้นก็คือ 8723 จ้า สำหรับสูตรหวยคำนวณเลขวิ่งแม่นๆ เพิ่นสองตัวเดียว เม็ดเดียวโคโลแข็งๆ ผู้ใดมีตัวเด็ดๆ ดีๆ ดังๆ มาจับใส่เลยจ้า เพราะว่าเลขวิ่งเพิ่นแม่นอีหลีพี่น้อง งวดว่างหั้นกะแตกทั้งบนทั้งล่างค่ะ กะลองพิจารณาเบิ่งพี่น้อง มักกะจัดเลยจ้า ขัดกะเลื่อนผ่าน กะเหมือนเดิมจ้ะ ผู้ใดมีแนวทางเนาะค่ะ อยากวางในช่อง บ่ว่าจะเป็นสูตรหวยคำนวณ ความฝันแม่นๆ หรือว่าจะเป็นตัวเลขบอกบุญ สามารถนำมาเว้ามาฝากมาต้อน แอดไอดีไลน์สาวบ้านนามาได้โดยตรงเลยจ้า เป็นไอดีไลน์ส่วนตัวเด้อพี่น้องจ้า ย้ำ ไม่มีไลน์กลุ่มจ้า จ้า บ่มีไลน์กลุ่มเป็นเด็ดขาดจ้า ระวังเด้อค่ะ คันมีไลน์กลุ่มนั่นถือว่าหลอกจ้า หรือว่าการเสียเงินเข้าไลน์กลุ่ม อันนั้นบ่แม่นเด้อจ้า สาวบ้านนาบ่เคยเรียกเก็บเงินจากพี่น้องแฟนช่องเอฟซี แนวทางนำมาแบ่งปันจ้า บ่เรียกเก็บเงินเนอะพี่น้องจ้า เอาค่ะ ได้ยินได้ฟังแล้วก็อยากให้พี่น้องใส่ดุลพินิจคิดหลายๆ ก่อนจ้า คลิปนี้ผู้ใดมักอย่าลืม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เปิดการมองเห็นนำจ้า รู้สึกว่าพี่น้องลางคนเพิ่นก็ว่าบ่เห็น จักสิว่าจั่งใดจ้า สาวบ้านนาลงคลิปทุกมื้อเด้อจ้า เอาพี่น้องคะ คลิปนี้ก็จะบ่เว้าหลายยายห่าง ในงวดวันที่ 1 กันยายน 2566 สาวบ้านนาก็ขอให้พี่น้องแฟนช่องเอฟซีสู่คู่สู่คน เฮงปังดังรวยสู่คู่สู่คน เงินไหลกองทองไหลเข้า สาธุสาธุ บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง บุญใดๆที่สาวบ้านนาเฮ็ดมา ให้หนุนดวงหนุนโชคหนุนลาภหนุนรวย พี่น้องแฟนช่องเอฟซีสู่คู่สู่คน เฮงปังไปนำกันสู่คู่สู่คนจ้า คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องจ้า ไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ